4 โรคที่จะสามารถหายขาดได้ถ้าคุณดื่มน้ำอย่างเพียงพอนะคะ เพราะร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง 70% ถ้าเราดื่มน้ำอย่างเพียงพอ โรคที่กำลังเป็นอยู่ 4 โรคนี้เนี่ยจะดีขึ้นและหายขาดได้อย่างแน่นอนนะคะ โรคที่ 1 ก็คือท้องผูก โรคที่ 2 ริดสีดวงทวารนะคะ สองโรคนี้เนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการดื่มน้ำ เพราะว่าน้ำเนี่ยจะไปกระตุ้นการทำงานของระบบลำไส้ และทำให้อุจจาระเนี่ยอ่อนนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แก้ปัญหาท้องผูก แก้ปัญหาริดสีดวงได้แน่นอน โรคที่ 3 ก็คือไมเกรน คนที่ปวดหัวไมเกรนบ่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะดื่มน้ำน้อย ซึ่งจะทำให้เลือดเนี่ยมีความข้น มีความหนืดมากขึ้นนะคะ ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้น้อยลง สารอาหารต่างๆ ไปที่สมองได้น้อยลง ทำให้เราเนี่ยปวดหัวไมเกรนได้ เพราะฉะนั้นถ้าดื่มน้ำอย่างเพียงพอเนี่ยก็จะทำให้อาการของโรคไมเกรนเนี่ยค่อยๆดีขึ้นและหายขาดได้นะคะ และสุดท้ายอันที่ 4 ก็คือความดันโลหิตสูงนั่นเองนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราดื่มน้ำอย่างเพียงพอ ระบบไหลเวียนเลือดดี เลือดไม่หนืด ก็จะทำให้ระดับความดันต่างๆเนี่ยดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่เป็น 4 โรคนี้อยู่และอยากดีขึ้นอยากหายขาด ดื่มน้ำให้เพียงพอวันละ 2 ถึง 2.5 ลิตรนะคะ